สวัสดีครับ นี่มาต่อเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยกินนะครับ แซนด์วิชปลาทอด กริลแซนด์วิชปลาทอดยังไม่เคยกินเดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเจอกันเช้าสายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมผมเพิ่งเคยกินนะ แซนด์วิชปลาทอดซอสสไปซี่โคเรียนไม่เคยได้ยินนะฮะ ก็ เอาเลยฮะ แซนด์วิชนะ ดูหน่อยว่าชิ้นโอ้โห ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับผมเปิดให้ดูครับผมนี่เห็นไหมโอ้เป็นเนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆครับหนาๆไหมโอ้หนาหนาอยู่นะครับชิ้นหนาอยู่นะ ดูดิซอสชุ่มฉ่ำเลย ขอเล่นเลยแล้วกันครับนะ แซนด์วิชทอดซอสสไปซี่โคเรียน ขนมปัง ดีครับดี ขนมปังใช้ได้ ซอสรสชาติเค็มๆหน่อยนะ ไม่รู้กินเนยด้วยครับแต่มันออกเค็มๆหน่อยน่าจะเป็นเนย ผมให้กลางๆแล้วกัน ดูข้างในเขาเห็นไหมเขาค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับมันจะออกติดเค็มๆหน่อย เป็นรสชาติแปลกใหม่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับ รวมความอร่อยผมให้กลางๆแล้วกัน คือเปรี้ยวเผ็ดเนี่ยมีความเผ็ดนะครับในตัวก็เหมือนซอสสไปซี่มาโยครับคล้ายๆกันแต่ว่าก็เป็นขนมปัง ขนมปังค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ ถ้ากินร้อนๆได้จะดีแต่ว่า นี่มันก็ไม่ค่อยร้อนแต่ว่ามันก็กินได้ครับยังนุ่มอยู่ ขนมปังขอบค่อนข้างที่จะแข็งนิดหน่อยนะครับว่าระยะเวลาที่นาน เนื้อกินได้ครับเนื้อปลาดีครับ ปลาเป็นชั้นเลยนะครับ สไตล์ขนมปังแซนด์วิช ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเมนูที่มาค่อนข้างนานอยู่นะครับแต่ว่าผมเพิ่งเห็นเพราะว่าตอนกลางคืนมันไม่เห็นเลยครับน่าจะมาช่วงเช้า ท่านใดที่ยังไม่ได้ลองนะครับสามารถไปลองกันได้เลยนะครับผมทุกสาขานะไป